สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับกับครูกอบครับ ในช่องลูกอีสาน Channel นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับสิเป็นต้นสโหนนะครับ โดยใส่เพาะเลี้ยงเห็ดตับเต่านะครับ สิมาเบิ่งว่าเป็นหยังต้องใส่ต้นสโหนนะครับ พันธุ์นี้นะครับ เป็นหยังคือบ่ใส่สโหนไทยนะครับ เป็นหยังคือใส่สโหนพันธุ์นี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็เป็นสโหนพันธุ์อินเดียนะครับเนาะ ซึ่งจะเห็นรากนะครับ อันนี้เป็นตุ่มรากนะครับ นี่คือตุ่มราก ตุ่มรากของเขานะครับ ซึ่งลำต้นของเขานี่สิมีตุ่มรากนะครับ สิมีตุ่มรากนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นั่นจึงเหมาะนะครับ นั่นจึงเหมาะกับการเลี้ยงเห็ดตับเต่า เพราะว่าเราต้องใส่ฮากฝอยนะครับ ฮากฝอยของเขาในการเจริญเติบโตนะครับ หรืองอกของดอกเห็ดนั่นเองนะครับ ส่วนสโหนไทยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เห็นบ่ครับ นี่นะครับ ใบเขาจะเรียวเล็ก นี่ ใบจะเรียวเล็ก ซึ่งตุ่มฮากนะครับ บ่ค่อยมีนะครับ บ่ค่อยมี ฮากมันก็สิอยู่แต่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งแต่ว่าต้น คันต้นเขาได้ลงดินนะครับ ถืกดินมันก็สิมีฮากออกมาคือกันนะครับ นี่ก็เป็นตุ่มฮากน้อยๆนะครับ แต่ก็สิบ่หลายท่อพวกสโหนพันธุ์อินเดียพวกนี้นะครับ ซึ่งการปักชำก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวสิมีวิธีมาบอกในการปักชำนะครับ ในการปักชำ เบิ่งติล่ะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเชื้อเห็ดตับเต่านะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ออกเขียวๆนะครับ ครับ สิเห็นได้ว่ามีฮากของเขานี่แทงออกมาเต็มเลยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาบอกนะครับ วิธีการปักชำหมู่นี้นะครับ โดยใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ สูตรเร็วแรงเลยนะครับ นี่เชื้อนะครับ เริ่มก่อฮากนะครับ เดี๋ยวคันมันสมบูรณ์เต็มที่นะครับ เฮาก็จะลองบังคับนะครับ โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ เพียงแต่ว่าเฮามาแนะนำนะครับ ต้นโสนที่มันเหมาะนะครับ ต้นโสนที่มันเหมาะกับการเลี้ยงเห็ดตับเต่านะครับ อันนี้ผมก็ลงเทิงของไทย เทิงของอันนี้นะครับ พันธุ์ไทยกับพันธุ์พื้นบ้านเฮานะครับ กับพันธุ์โสนอินเดียเนาะ นะครับ โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คันผู้ใดมีความสงสัยจั่งใดก็ติดต่อเข้ามาทาง ID Line นะครับ ทาง Line นะครับ สิเป็น 090 นะครับ 910 1990 นะครับ หรือเบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็สิเป็น 090 นะครับ 910 แล้วก็ 1990 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น 088 นะครับ 472 นะครับ 2990 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ